ครับร้านไฮโลเจ้ามือขั้นเทพนะครับ วันนี้ นำเสนอนะครับ จานตูดสวยนะครับ ตูดสวยตูดธรรมชาตินะครับ กี่หนสั่งได้หมดนะครับแต่วันนี้นำเสนอ5หนครับ ลูกขาวขุ่น5หนงานตูดสวยนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ผมตั้งสีไว้นะเดี๋ยวถอยให้ไกลๆนะ ไกลแล้วจะกดให้ดูนะครับ เป็นหก เป็นหกเป็นเอี่ยวนะครับงานหกเอี่ยวนะครับตัวนี้ เดี๋ยวโชว์ตูดให้ดู เป็นจานลายมังกรหรือท่านอยากได้ แปดเซียนก็ได้นะครับ งานตูดสวยนะครับ ไม่มีแผลนะครับ ตูด สวยนะครับ ลายมังกร กดหกกดเอี่ยวนะครับ เป็นเอี่ยวนะครับ เสียงเงียบนะครับ สนใจทักมานะครับ ตัวนี้เป็นงานภาคเหนือนะครับ เป็นงานภาคเหนือนะครับก็เลย เอามากดให้ท่านดูนะครับรีวิวก่อนส่งลูกค้านะครับก็เลยลง YouTube ให้ดูนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจอยากได้ทักมานะครับ